คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นอาชีพโชเฟอร์ค่ะ ซึ่งรักในการสะสมธนบัตรมากเลย ติดไว้รอบคันเลยแล้วนักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบในการบริการก็เลยให้ทิปเยอะมากเรามาคุยเรื่องราวของพี่เขากันดีกว่านะคะ กับคุณธงชัยทองวอนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ะ
สวัสดีครับโอ้โห
ชมพู่สวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
คุณผู้
อุ๊ย
สวัสดีครับ
หญิง
คุณผู้หญิง สงสัยจะ 30 ล้าน
ก็เห็นว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน
คุณไม่เคยได้ยินเหรอแบบว่าเหมือนดักเอาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้โชคอ่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่
กำลังจะสาธุเลย เกือบออกไปคำอื่นตกใจพี่ธงชัย
จ๋า
ทำอาชีพโชเฟอร์มากี่ปีแล้วจ๊ะ
20 up
20 up
20 up แล้วทำไมถึงเริ่มมาสะสมแบงค์ต่างๆนะฮะคือแบงค์ที่เราคุยไปทั้งหมดในรายการเนี่ยคือเป็นแบงค์ของต่างชาติถูกไหม
ใช่ ครับ ทั้งต่างประเทศใช่ใช่
เป็นดอลลาร์เป็นเงินเยนเป็นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
จากทั่วโลกที่เข้ามาใช้บริการ
เริ่มตั้งแต่ใบแรกเลยที่แบบคิดว่าฉันจะสะสมเนี่ยทำไมถึงได้ใบนี้มาเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นตอนที่ช่วงในหลวงสวรรคตใหม่ๆ
ครับ
ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยติดใบแรกเป็นแบงค์60 บาทติดไว้ด้านหน้าเลย
เป็นแบงค์ของคนไทยนี่แหละ
โอ้
เป็นแบงค์ของเราบ้านเรานี่แหละเป็นแบงค์ของผมเองนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีชาวเวียดนาม
อืม
ขึ้นมาที่รถแล้วเขาเห็นแบงค์ติดตอนนั้นไปส่งที่พัทยา
ครับ
แล้วเขาขอติดด้วยเขาก็เอามาติดแล้วหลังจากนั้นใบที่2ที่3ที่4ก็ตามมาโดยชาวต่างชาติสหรัฐอเมริกามาจากฟิลาเดลเฟีย
เออ
ค่ะ
เขาบอกเขาไปเที่ยว around the world เลยไปเที่ยวรอบโลกเลย
เออ ครับ
แล้วเขาก็มีมาให้เรา5-6 ใบอุ้ยทีนี้เราก็เริ่มมาติดแล้วเริ่มสะสม
อ๋อ โอ้นี่ดูภาพตามไปด้วยคุณผู้ชม
อ๋อหมายความว่าทั้งหมดนี้เนี่ยคือชาวต่างชาติที่มาขึ้นรถของพี่ธงชัยเนี่ยเห็นว่ามีแบงค์อื่นๆแปะอยู่
ใช่ ตอนแรกมีแบงค์ของบ้านเราก่อน
ก็เลยบอกว่าขอเอาแบงค์ของประเทศตัวเองเนี่ยแปะด้วยได้ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วตอนที่ติดแบงค์แรกใบ60 บาทอ่ะ
ครับ
มีรูปมีพระบรมฉายาลักษณ์ตอนที่เราไปเคารพพระบรมศพอ่ะเขาบอกว่าธงชัยไปเคารพประมาณ9
ครับ
รอบ
เออ
แล้วก็มีรูปติดเรียงขึ้นมา
อ๋
อ๋
เนี่ยฮะ
อ
อ
แล้วหลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติขึ้นมาเขาเห็นเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะมีส่วนเติมเต็มด้วยเขาก็
เออ
อ๋อ
เลยค่อยทยอยให้มาทีละใบทีละใบทีละใบแล้วก็แปะแปะแปะแล้วก็ขอถ่ายรูปขอให้เขาเขียน
ครับครับ
จริงๆอ่ะธงชัยไม่ได้อยากได้เงินเยอะๆอย่างนี้หรอก
ครับ
ธงชัยอยากได้ข้อความที่เขามีความรู้สึกกับบ้านเรา
เออ
ที่เขามาเที่ยวเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็เขียนเป็น short note short note สั้นๆให้เรา
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นวัฒนธรรมการให้แบบถ้าเป็นคนจีนเขายิ่งให้แล้วก็ยิ่งให้อีก
ครับ
โอ
ให้เยอะให้เย้อะมากๆเลย
แสดงว่าพี่ธงชัยต้องพูดภาษาอังกฤษได้สิ ก็เล่าให้เขาฟังอย่างนี้ป่ะ
ไม่ได้เลย ไม่
ไม่ด้วย
ไม่
พูดแบบเรานี่แหละงูปลาปลาอธิบายให้เขาฟัง
ใช่ใช่
พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจ
ใช่
เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบเราพยายามแบบว่าเล่าประวัติต่างๆให้ฟังเขาก็เลยประทับใจพี่ผมว่า
บางทีมันหนึ่งภาพล้านความหมายนะ
เออ
ใช่ไหมบางทีเขาก็นั่งมองอย่างถ้าคนใต้ขึ้นมาเขานอนดูอย่างนี้เลย
นอนดูเลยโอ้เพดาน
เอา นอนดูเอาเหลาเอาเหลาเงินท่วมหัวเหลาเขาจะพูดอย่างนี้
เออเออเออดีเนอะเออ
อืม
เอาแล้วเหรอขึ้นมานมทุ่ม
ใช่ใช่
เงิน
ที่ประทับใจมีคนเอกชัยเนี่ยแบงค์เนี่ยแบงค์ร้อยเนี่ย
ท่วมหัว
อ่านเล่าให้เราฟังหน่อยประทับใจใบ
ค่ะ
ขึ้นรถมาปุ๊บมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
นี้เพราะอะไร ครับ
ไปที่บ้านเขาตลอดเวลาเขาก็นั่งมองแล้วก็นั่งคุยเสร็จสนทนากันไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกพี่แบงค์เนี้ยผมเก็บไว้ที่ กระเป๋าผม25 ปีคุณพ่อผมให้
โอ้ย
เงินก้นกระเป๋า
เงินก้นกระเป๋าเขาบอกว่าเนี่ยเขาให้มา25
เออ
ปีถ้าอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ยผมดูได้คนเดียว
เออ
ผมขอติดไว้ที่รถพี่ธงชัยนะ
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
คนเขาดูกันทั้งโลกโอ้โหประโยคนี้
เออสุดยอด
แล้วเชื่อป่ะแบงค์ยิ่งแบบยิ่งเก่ายิ่งแบบว่าเป็นรุ่นที่ไม่ผลิตแล้วอะ
จริง
นานวันไปมันยิ่งมีมูลค่านะ
จริง
แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถของพี่เอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่รถแบบรถเช่าเนาะเราเลยกล้าติดเยอะขนาดนี้
ใช่คุณชมพู่ใช่
แล้วตอนนี้มันเหลือพื้นที่ให้ติดอีกบ้างไหมคะ
ไม่มีแต่ว่าเราก็ขับไอ้แบงค์มาแบงค์เก่ามาก็อยู่ข้างล่างแบงค์ใหม่มาก็ทับประมาณ5ชั้นใช่ประมาณ5-6
กระทับไปเรื่อย
5 ชั้นแล้ว
ชั้น
ๆโอ้โหสุดยอดผมถามหน่อยสิชาวต่างชาติที่เขาเอามาแปะในรถของพี่เนี่ยนะ
ใช่ ครับ ครับ
มีเคสไหนที่แบบประทับใจที่สุดเลย
ถ้าประทับใจนี่คุยทั้งวันคุณก๊อฟ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวหนูซื้อเวลาให้
เดี๋
หนูซื้อเวลาช่อง
ยว
9ให้เลย
เราก็ใจดีไปแหมพอรู้ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงอะไรขึ้นมาเนี่ย
เออ เออ
หนูจะได้30 ล้านแล้ว
อืม
โอ้
4 โมง
ครับ
โหเอาเล่าย่อๆน่ะกระชับกระชับ
เย็นนี้
เออที่ประทับใจเหรอโหเยอะเขาขึ้นมา
ขอสักเคสเดียว
อ๋อแล้วเขาให้แล้วหลังจากเขาให้แล้วเขาก็ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปแล้วก็กอด
ประเทศไหนประเทศไหน จำได้ไหม
เป็นคนจีน
อ่ะโอเคขึ้นมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
คนจีน เขาขึ้นมาเขาก็มองดูเขามองดูแล้วเขามองดูหาประเทศเขาก่อนนะ
เออเออเออ
อ๋อเขา
หาแบงค์ตัวเอง
เออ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 
แบงก์ตัวเองเขามีไหม
เออ
ยิ่งแบบ peak ใน peak น่ะคือถ้าเจอแบงก์ที่ของประเทศเขาอยู่ปุ๊บแล้วเขาเอ้ยมันมีข้อความอยู่ด้วยเขาเขียนว่าอะไร
เออ
คนไทยกับคนจีนเป็นพี่น้องกันว่าซ่าน
โอ้โห
ว่าซ่าน
เขาเห็นใบเนี่ยหาน่าจะมองหาเงินหยวนอยู่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วไปเจอประโยคนึงเขียนว่า
คนไทย
คนไทยคนจีนเป็นพี่น้องกัน
เออ
เขารู้สึกไงตอนนั้น
โอ้โหลงรถขอกอดเลยขอไทย
ประทับใจ
โอ้โห ประทับใจ
หนูว่าพี่เป็นคนสนุกสนานด้วยนะแต่ละคำที่พี่แบบตั้งแต่สัมภาษณ์มา
อืม
อืม
ว่าซ่านว่าเซอร์ในอารมณ์ดีด้วยแล้วความประทับใจอันนี้อยู่ในผู้โดยสารแล้วล่ะแต่มันกลายมาเป็นกระแสเป็นข่าวได้ยังไง
ครับ
อืม
เหรอ
พี่
ความรักก็เหมือนแท็กซี่ ปฏิเสธปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง
เรานี่มีแฟนเยอะแน่เลยเนี่ย
ความรักเหมือนแท็กซี่
เออ
ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง
ใช่
เหน็บกันเองก็ได้นะ
ไม่เมื่อกี้เห็นอะเมื่อกี้เห็นชมพู่บอกว่าเนี่ยแท็กซี่เนี่ย
เออ
บางทีก็ปฏิเสธผู้โดยสารอ้างนู่นอ้างนี่นู่นนั่นนั่น
เออเออ
บางทีเขาปวดท้องอึเขาเลยไม่รับสาย
เออเออ เออมองในมุม
ไอ้เคยไม่รับผู้โดย
เขาเลยไม่รับผู้โดยสารเหรอ
นี้นะ
เออเขา
อ่ะแล้วที่
เอาคิดในแง่
ปวดท้อง
บอกว่าแก๊สหมดล่ะ
ดี
อืม
อ่ะบอกแก๊สหมดอ่ะ
แก๊สหมดเขาก็จะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาแหละที่จะไม่ไป
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นผมเนี่ยจะปฏิเสธผู้โดยสารโฟกัสตั้งแต่100 เมตรละถ้าไม่เอาก็คือขับผ่านไป
เ
ก็ไม่จอด
แต่
ออ
จะดีกว่า
เออแต่ถ้าเป็นเจ้าคุณหญิง100
เออจริงไม่จอดดีกว่า
ล้านนี่ผมรับทันทีเลย
โอ้ตายเป็นร้อยล้านซะแล้วนี่ขึ้นมาเยอะเลยแต่เดี๋ยวพี่หนูยังไม่ได้คำตอบเลยสรุป
โอ้ ครับ
ครับ
แล้วพี่รู้ตัวไหมว่ามันเป็นกระแสเป็นข่าวได้ยังไงใครทำให้เป็นกระแส
ตอนที่มันเป็นกระแสเนี่ยมีผู้โดยสารเขาขึ้นไปในรถเพื่อนคนหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
เออ
ซึ่งขับแท็กซี่ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปขอทำข่าวกับ เพื่อนคนนั้น
ค่ะ
ครับ
เพื่อนเขาบอกว่ามาหาคนต้นเรื่องคือเรา
โอ้
เพราะว่าเรามีเงินเต็มรถจนสามารถจะแบ่งปันให้เพื่อนได้อะ
อืม เออ
แล้วเพื่อนก็ไปติดบ้าง
อ๋อ
ทีนี้มีสื่อมวลชนอ่ะ เขาไปเห็นเขาบอกว่าพี่ผมไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์หรอกมาสัมภาษณ์ผมนี่
ครับ
วันนั้นเขาก็เลยมีการนัดกันแล้วก็มาถ่ายรูปลงไปในสู่โซเชียลอะไรประมาณนี้แหละ
เออ
ครับก็เลยเป็นกระแส
อ๋อ
เขินไหมตอนเขาติดต่อมาเขินไหม
ก็ไม่เขินนะผมออกทีวีบ่อยหรอก
นี่
อันนะ
<laughs> นี่ให้รู้ซะบ้างให้รู้ซะบ้าง
อันนะ ไม่ช็อตไมค์อ่ะไม่ช็อตไมค์ไม่กลัวกล้องด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับคุณก๊อฟ ครับ
เออ
ของเขาแน่นอนจริงๆไม่ใช่ธรรมดา
ครับ ครับ
นี่ปัจจุบันนี้นะ
ครับ
เวลาเอารถไปจอดเงี้ย มีนอนแล้วสะดุ้งนอนแล้วสะดุ้งไหม
ไม่
เหรอไม่กลัวใครมาทุบมาเอาเงินในรถไปเหรอ
ใครอยากได้ให้เลย โอ้คุณก๊อฟก่อนมาออกรายการทีวีเนี่ยน้องน้องคนหนึ่งเขานั่งรถที่ฟอร์จูนไปลงที่ห้วยขวาง
ครับ อืม
เขาขึ้นมาเขาก็บอกเป็นคนสะสมเหมือนกันแล้วก็คุยกันด้วยสองสามคำเลยพี่ไป search ชื่อผมในอินเทอร์เน็ตเลยธงชัยทองวอนนะขึ้นชื่อเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาติดต่อโปรดิวเซอร์มาแล้วเขาบอกว่าเขาสะสมเหมือนกันวันนั้นมีแบงค์เหลือๆประมาณ6-7 ใบน้องเอาไปสะสม
เราแบ่งให้เขา
แบ่งให้เขาไม่เคยสะดุ้งใครอยากได้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ให้เลยใครขอให้เลย
เหรอเธอเขาบอกขอใบละพันน่ะ
ใช่ เอาไปเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
ครับ
แหมมีการไอเรียกกล้องด้วยนะ
เพราะเราได้
มีไอเรียกกล้องด้วยนะ
เราได้มาฟรีๆอยู่แล้วอะเราไม่ได้อะไร
มีติดกระเป๋ามาบ้างไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณท่านผู้หญิงนะ
เออ เอออยู่นู้นเออท่านผู้
คะ
ท่านผู้หญิงนะ
หญิง อุ้ยปลูกบ้าน30 ล้านเนี่ยโอ
นี่ไง
้
ข่าวลือ
อุ้ยผมติดตามมาตั้งแต่ตอนเป็นสเมิร์ฟอะที่เล่นสเมิร์ฟอะ
เหรอ อะไรอะสมมติ
พากเสียงเสมอ
เออนั่นแหละพากย์เสียงสเมิร์ฟ
โอ้ให้เราเสมอโอ้แฟนคลับจริงๆด้วยอ่ะ
แฟนคลับคุณ
เออใช่ใช่
โอ้โอ้แล้วอย่างนี้เวลาแบบว่าพี่บอกพี่ไม่กลัวแล้วเวลาไปจอดที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเราตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ระแวงเหรอ
ระแวงไหม
ใครก็จะมารู้ ก็อยู่บนหลังคา
เหรอ
ครับ
เอาอย่างเงี้ยเวลาเราเดินไปเรามองเข้าไปในรถเราเห็นไหมไม่เห็นเราต้องนั่งในรถแล้วถึงจะเห็นใช่ไหมคะ
ต้องนอนที่นอนเห็นชัดใช่
ต้องนอนถึงจะเห็น
เหรอ
ใช่ใช่
ไปชะเง้อแบบเอียงดูได้ไหม
ครับขึ้นมาส่วนมากขึ้นมาผู้โดยสารก็ คำถามแรกที่เขาถามเลยจริงปะเนี่ย
ของจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เออจริงปะเนี่ย
แบงค์จริงไหมแบงค์จริงไหมเราก็จะบอกปลอม
เออ ไม่บอกจริงครับ
โอ้โหนี่คนจริงไงคนจริงไง
เออ ผู้โดยสารให้ทุกใบเลยจริงจริงครับทุกใบเลย
ยอมรับ ค่ะเอาเรื่องนี้พี่มีแบบว่าลูกไหมมีคนที่แบบว่าจะมาแบบสืบทอดแบงก์เก่าๆพวกนี้ไหมอนาคตอะ
ไม่มี
ไม่มีแฟน
มี
มีแฟนแต่ไม่มีลูก
เออไม่มีแฟนไม่รู้แฟนเป็นพยาบาลอยู่สุรินทร์เขาบอกให้ออกอากาศด้วยนะมีเมียแล้วอยู่สุรินทร์เป็น
อ๋อ
โอ้เอาคุณพูดไปเลยชื่อมงชื่อเมียคุณเชิญนะเอาพูดไป
พยาบาล ชื่อนันทิการทองวอนนะเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์
บอกด้วยว่าเรารักภรรยา
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับเมียครับ
บอกด้วยเรารักภรรยา
โอ้
เรา
สาวๆคนไหนจะเข้ามาอย่าเลยผมรักครอบครัว
ครับแต่ผมอย่าเผลอนะ
<laughs> เนี่ยอุตส่าห์พูดให้ดีๆดูสิ ดูเขาทำสิ
โอ้น่ารัก
บางทีผู้ชายเนี่ยเจ้าชู้แต่บางทีมันไม่มีโอกาสเพราะเมียคุม
<laughs> คุณอย่ามามองผมผมรักครอบครัวแหม
อะไรแต่อย่าเผลอนะ
เนี่ยเอาอีกแล้ว
ไม่เอา
เมื่อกี้เห็นไปกินชาบู
ไม่ดีไม่ดี
ไม่เอาเรื่องจริงมาแล้วเลยวันนี้ภรรยาเขามาค่ะ
อยู่เลย
มา
ภรรยาได้อยู่ห้องแต่งตัวนั่งเงียบเลยวันนี้
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับคุณภรรยาคุณก๊อฟครับ คุณผู้หญิงครับสวัสดีครับ
เพราะปกติจะแบบว่าพอบีบสคริปต์เขาจะคุยเรื่องอื่นทีมงานนะคุยเรื่องส่งคลิปมาหรือยังไอ้นู่นไอ้นี่วันนี้ไม่คุยอะไรเลย
อ๋อ
ตั้งใจทำงาน
อ๋อตั้งใจทำงาน
ผมเถียงคุณไหมผมเถียงคุณไหม
ฮะ
ไม่คุณไม่เคยเถียงอยู่แล้วเพราะมันคือเรื่องจริง
ปกติ พี่ธงชัย
ครับ
ขับอยู่เส้นไหน
เออใช่
สนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมิอันนี้นี่โลโก้ผมเลย
อ๋อส่วน
อ๋
อันนี้โลโก้
ใหญ่วิ่งสนาม
อ
ถ้าเพื่อนแท็กซี่ในสนามบินเห็นรู้แล้วเอ้ยดอนเมืองเฮ้ยพวกสุวรรณภูมิเนี่ย
บิน
อ๋อมีสองด้านเลย
สองด้านเลยพอออกมาข้างนอกรับหลังจากส่งผู้โดยสาร
อ๋อ
รับจากสนามบินมาใช่ไหมขับเข้าเมืองเรามีผู้โดยสาร ต่อเนื่องเราก็รับ
เออ
ขาจรก็รับ
ขาจรก็รับ
เอออ่ะถ้าเกิดไม่พูดถึงไอ้เรื่องเอาธนบัตรไปแปะที่ในรถนะ
ค่ะ
ครับ
เคยมีเคสอะไรสนุกสนุกเล่าให้เราฟังหน่อยสิผู้โดยสารเนี่ยมีไหม
มีผู้โดยสารแปลกๆสนุกสนุกเอาแนวไหนอะ
แปลกๆแบบ เออ เอาแนวแบบว่า
เอาแนวออกอากาศได้ค่ะ
เฮ้ยเธอมีแนวแบบน่ากลัวด้วยเหรอ
แสดงว่ามีหลายแนว
โอ้ยมีแนวแบบ ที่ประทับใจก็คุณนายเจ็ดสีนี่แหละ
เออเอออะไรอ่ะ
โบกมาแล้วเสียตังค์
คืออะไรอ่ะ
คุณนายเจ็ดสีคือผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวอายุเยอะแล้วล่ะแต่งตัวแบบหลากสีเลยก็แต่งเจ็ดสีเลยนะ
ครับ เออ อ่าอ่าอ่า
ถ้าพูดในวงการแท็กซี่เขารู้เลย
อ่า
ว่าคุณนายเจ็ดสีเนี่ยอยู่แถวพัฒนาการ
อ่า
เขาจะโบกท่าทางอย่างเงี้ยเขาจะโบกอย่างเงี้ยโบกอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เขาบอกพอจอดปุ๊บ พี่เที่ยวไหม ไปเที่ยวเขาขึ้นรถมาเลยนะ ถ้าไม่ไปเที่ยวกับเขาต้องมี20 บาทเพื่อจ้างเขาลงรถอันนี้คือ
ฮะ
อุ๊ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จ้างผู้โดยสารลงรถ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวนะพี่เที่ยวไหมคือชวนพี่ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออไปเที่ยวกันไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไปเที่ยวแบบผู้ชายไปเที่ยวผู้หญิงนั่นแหละ
ไปเที่ยวน่ะไปเที่ยวกันน่ะ
อ๋ออย่างวะ
บอกขึ้นรถมานั่งปุ๊บ
เออ
พี่คะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหมคะ พี่เที่ยวเปล่า
ไม่เที่ยว
ไม่เที่ยวเพราะเกลียดปากหนูอะค่ะทำไมต้องปากอย่างนั้นนะคะ
ก็ เหตุการณ์สมมุติ
ต่อต้องจีบๆหน่อย
พี่ไม่เที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
ถ้างั้นพี่เอามา20แล้วหนูจะลงถ้าพี่ไม่ให้หนู20หนูไม่ลง
ไม่ใช่ต้องจ้างเขา20 บาทลงไปเถอะ
เอามาสิเอามา20
เหรอ
แล้วถึงจะลง
เราจะทำ
แล้วเขาก็ลงเหรอ
ลง
เป็นที่รู้กันของคนขับแท็กซี่
เป็นที่รู้ก็โอ้ยคนขับแท็กซี่รู้จักหมดเขาเรียกคุณนายเจสี
โอ้โหถ้ามาขึ้น รถพี่ก๊อฟไม่เสีย20นะเพราะพี่ก๊อฟเที่ยว
1,500
พอขึ้นมาพี่ก๊อฟไม่ให้หรอก20พอถามพี่ก๊อฟเที่ยวไหมคะไปสิ
ไปไป
คุณนายเจสีก็ไม่เว้นหรอก
ไปไหนอะไปไหนอะเนี่ย
แล้วแต่
<laughs>
โต
เออแล้วมีแบบน่ากลัวบ้างไหม
น่ากลัว โอ้ยนานแล้วตอนน่ากลัวเนี่ย
เออเออ
ยังไงพี่
เอ้ยตอนนั้นขึ้นมา มันนานมากเลยนะ
นานจนจำไม่ได้อย่างนี้ป่ะ
จำได้อยู่
อ๋อโอเค แหมนึกว่าจะมามุกนี้
อุ้ยตอนแรกเขาขึ้นมาเนี่ย
เออ
ขึ้นมาจากไอ้ ถนนพระรามเก้าหน้าฟอร์จูนอีกแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
ขึ้นมาแล้วจะไปซอยต้นโพ
เออ
เขาขึ้นมาก็คุยนู่นคุยนี่เหมือนสอบอารมณ์เรา
ครับ
เป็นไงขับรถดีไหมวันนี้โอ๊ยพอได้พี่ ก็คุยกันไป ก็บอกว่าก่อนหน้าพี่เนี่ยมีคนขึ้นมานะคนหนึ่งนะเขาขึ้นมาเขาจะไปลงลาดพร้าว101เขาไม่มีตังค์นะเขาให้หลวงปู่ทวดให้องค์นึง
เออ ครับ
องค์ใหญ่มากเลยผมไม่เอาผมเอาคืนเขาไปบอกว่าพี่เอาไว้เถอะเผื่อคนอื่นเขาอยากจะได้ ผมไม่เอาค่ารถกับพี่ก็ได้
อืม
ตอนแรกกูตั้งใจจะปล้นฟักปืน.22ให้ดู ตอนแรก คือฟักปืน.22ให้ดูตอนแรกคุณคือจะปล้นหมดเลย
เขาอะเหรอเขาฟักปืนขึ้นมา
เขาเอาขึ้นมาโชว์เราอะเหรอ
ใช่ ขึ้นมาโชว์เราแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เหมือนกับว่า องค์หลวงพ่อทวดคุ้มครองนะ
เฮ้ย
อ๋อ
บารมีครับบารมีว่า
คือเคยเกือบโดนปล้นมาก่อนเหมือนกันเถอะ
ใช่ใช่
โอ้ยหลากหลายเรื่องราวมากเลยจริงๆแล้วเรื่องเขาเยอะกว่านี้คุณผู้ชมค่ะแต่อยากให้ไปติดตามกันแล้วกันมีโอกาสก็ไปนั่งไปอุดหนุนเอาแบงค์ไปติดช่วยพี่เขา
โอ้ เวลาน้อยไง
โอ้ชอบใช่
ใช่
เวลาน้อยอ่ะ
ใช่ใช่
ฝากหน่อยสิจะไปเจอได้ที่ไหนรถพี่สีอะไร
ก็อยู่ในแท็กซี่สนามบิน สุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองช่วงเช้าจะอยู่ดอนเมือง ช่วงเย็นจะอยู่สุวรรณภูมิ
เออ
ถ้ามี ผู้โดยสารขึ้นมา แล้วผมบริการอะไรไม่สุภาพหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรกราบขออภัยแทนเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ฝากอีกนิดนึงถึงคนที่ชอบไปเอารัดเอาเปรียบชาวต่างชาติที่ขึ้นแท็กซี่สั้นๆฝากซะหน่อย
โอ้น่ารักมาก
ไม่อยากครับ เขาลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนมาเที่ยวบ้านเรา ไม่อยากให้ผู้โดยสารเหล่านั้นกลับไปแล้วไปเล่าเรื่องราวว่า โดนแท็กซี่โกง แทนที่จะมาเล่าว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยโคตร happy โคตรมีความสุขเจอคนดีๆเจอสภาพแวดล้อมดีๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ทำร้ายอาชีพตัวเราเองเนี่ย นั่นก็เหมือนกับว่า เราทุบหม้อข้าวตัวเอง
อืม
อันนี้ไม่อยากให้ทำไม่อยากคุณก๊อฟไปเที่ยวต่างประเทศมากลับมาก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนฟัง
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคุณชมพู่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่กลับมาโหกูนั่งแท็กซี่คันนั้นแม่งกูโดนแท็กซี่โทโบมาโดนเขาโกง
เออ คือขอละอย่าทำ
ขอละ ขอละอย่าทำ
เออโอเคนะฮะอ่ะ
ค่ะ อ่ะ รักและเคารพในอาชีพของตัวเองนะคะขอบคุณพี่ธงชัยมากๆน่ารักมากๆเลยขอบคุณ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ
แหมอยากคุยต่อเวลาไม่
ท่านผู้หญิงสวัสดีครับ
ใช่
พอจริง